สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ ขอต้อนรับนักเรียนนะครับเข้าสู่รายวิชากวีนิพนธ์นะครับ ในรายวิชาท32202 ภาคเรียนที่1นะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/15นะครับในแผนการเรียน ภาษาไทยสังคมของเรานะครับ ในรายวิชานี้นะครับเป็นรายวิชา 1 หน่วยกิตด้วยกันนะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะครับ มาครูขอแนะนำตัวก่อนนะครับว่าครูนะครับชื่ออะไรนะครับ ครูชื่อคุณครูวัชเรศ ฉุนหอมนะครับครูสำเร็จการศึกษานะครับครูศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทยนะครับ ครูได้ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ ID Line สำหรับติดต่อนะครับ แล้วก็รหัสในการเข้าเรียน Google Classroom นะครับ เป็นสถานที่ในการที่เราจะเอาเป็นจุดส่งงานของเรานะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะเข้าได้ในตรงนี้นะครับ แล้วก็ เราจะมาพูดถึงนะครับการเก็บคะแนนนะครับ แล้วก็การวัดประเมินผลของรายวิชานี้นะครับว่าเรามีการเก็บคะแนนแล้วก็มีการวัดผลยังไงนะครับ ในระหว่างภาคที่เราทำการเรียนนะครับ ก็คือ ตลอดทั้งปีการศึกษาเนี่ยเราก็จะมีการเก็บคะแนนจากตัวผลงานนะครับ แล้วก็การทำแบบทดสอบที่เราได้เรียนกันเนี่ยนะครับอยู่ 80 คะแนนนะครับ และอีก 20 คะแนนจะเป็นในเรื่องของการสอบปลายภาคนะครับ การสอบปลายภาคก็ เดี๋ยวเราก็จะมีตารางสอบให้นักเรียนดำเนินการสอบนะครับ สำหรับคะแนนของ งานนะครับ หลักๆก็จะมีทดสอบความรู้นะครับ เป็นความรู้เบื้องต้นในเรื่องของคำประพันธ์นะครับนักเรียนจะต้องมีความรู้พื้นฐานว่าคำประพันธ์ไทยมียังไงนักเรียนก็ทำแบบทดสอบนะครับ อันนี้ก็จะเก็บ 10 คะแนนนะครับ แล้วก็มีคะแนนจากการแต่งคำประพันธ์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีคะแนนสอบก่อนกลางภาคและสอบ ก่อนปลายภาคนะครับ อันตรงนี้นะครับอาจจะมีดำเนินการสอบ หลายๆ รูปแบบนะครับ อาจจะเป็นดำเนินการสอบแบบ ตอบคำถามนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นการสอบแบบกาก็มีนะครับ เดี๋ยวเราก็ ดำเนินการกันไปในภาคเรียนนี้นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นการพูดถึง การเก็บคะแนนแล้วก็ให้ข้อมูลนะครับของรายวิชาที่เราจะเรียนกันครับ